ครับ เช้านี้มาอัปเดต แม่แพะที่คลอดลูกมื้อนั้น คลอดยาก สาเหตุที่คลอดยากคือแม่มันอายุหลาย ครับแม่อายุหลาย แล้วก็ในท้องลูกตายคาท้อง เพราะว่าแม่เนี่ยมันขาอ่อน ขาอ่อนแล้วก็ลูก มันทบมันมันล้มหนูทับล้มล้มแล้วก็ ลุกบ่ได้มันมันโตโตที่ทั้ง ทั้งหน้าก็บ่ได้ มันเลยตาย มันผมเมื่อวานนี่ตอนเช้าจนฮอดบ่าย หมอยังบอก เลยตัดสินใจดึง มือล้วงไป โอ้สังเกตว่ายากครับ แพะที่ มีอาการ เจ็บ มีอาการที่ลูกตายในท้องเพราะว่าแตะกอน แตะกอนนี้ แต่ก่อนนี่แม่มันสมบูรณ์นี่ อวัยวะเพศบวมตรง แต่ว่าเมื่อสิคลอด เหี่ยวลง เหี่ยวลงน้อยลง ผิดปกติ คิดว่าจะออกบ่ได้มันก็ออกบ่ได้นี่ครับออกบ่ได้อีหลี โดนตัวโดนแล้วจะตัดสินใจล้วง นิ้วมือสองนิ้ว แย่เข้าไป หยิบออกมาเลยครับหยิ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 บออกมาดึงออกมา ล้วงมาบายเบิ่งแล้วโอ้มันออกทั้งก้นเนาะ เพราะว่ามันมันตายแล้วมันมันบ่ ปรับท่า มันบ่ปรับท่าออก ได้ได้ล้วงออก ตายตายในท้อง คือว่าตัวต่อไปยังบ่น้อ โดนอีกโดนอีกเป็นชั่วโมงหมดละสังเกตเบิ่งอีก ได้เห็นขาสีโผล่อีกล้วงอีกตัวสอง ว่าแม่มันแม่มันแม่มันบ่เบ่งแล้วเพราะว่าแม่มันเมียแล้ว คันบ่ซอยก็สิตายทั้งลูกทั้งแม่ ตัดสินใจล้วง นี่ล้วงก็เลยได้เพิ่นนี่ออกมานี่ ออกมาเออยังตัวละ วันนี้ว่าสิมีสองตัว เอาอาหารมากินเอาขึ้นห้องคลอดที่ดี แต่โดดเห็นโผล่อีกเว้ย เห็นหางบ่เห็นเหมือนเป็นชั่วโมงหมดแล้วไป ธรรมดามันสิออกไล่กันไล่กันนะนี่มันมันบ่แย่แม่นบ่เบง แม่นบ่เบง บ่แม่มันอายุหลายแล้วมันแม่ ซึ่งมันก็บ่สบายคือว่าน่ะ เพราะว่า ลูกตายในท้อง ต้องสิตายมันจะโดนเลยเบิ่ง ไม่ดึงอีก ดึงกันรอดอยู่ ออกมาแล้วมาทำความสะอาดรอดไป เมื่อคืนอยู่ เที่ยวหัวเบิ่งสองเที่ยวสามเที่ยวแพ้บ่ว่าแพ้มันฮ้อง ไปกินนมดีๆอยู่ตัวคู่ตัวคู่ตัวนี้ ตัวแม่เป็นตัวแม่ กินนมดีๆ ผลสุดท้าย ตีหนึ่งยังแต่ว่าสอดแจ้งมาเบิ่งแข็งแค่แด เอ้ยนี่ก็แปลกกันสาเหตุที่ตายย้อนหยังก็บ่รู้ แม่เหยียบแม่ทับเด้อก็บ่รู้ หรือว่ามันเป็นธรรมชาติของมันเอ้า แต่ยังดียังเหลือตัวหนึ่งพอได้เบิ่ง นี่ล่ะสาเหตุ แม่แพะอายุหลาย บัดที่คลอดอวัยวะหดเข้า ถ้าบ่ซอยนี่คือเรียบร้อย เรียบร้อยทั้งแม่ทั้งลูก คือว่าล่ะ ประสบการณ์คือสอนเอง คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้ คันบ่เฮ็ดมันก็สิตายทั้งแม่ทั้งลูกเลยตัดสินใจล้วง รอดไป ลูกออกมาแข็งแรงดี ถือว่าแข็งแรงดี ออกมาแล้วก็ทรงพอแต่ลูกออกแล้ว ทรงแข็งแรงกว่าเก่าอยู่แต่กี้มันมันหนักท้อง เพราะว่า ลูกมันสามตัวเนาะ ลูกตัวหนึ่งตัวหนึ่งเข้าหาสองโลเด้นี่ โลกว่าๆอยู่แล้ว ลูกมันน่ะ สามตัวบวกมันด้วยสามตัวอย่างไรก็ห้าโลแล้วไป น้องอีกมาเนี่ย น้องก็สามน้อง น้องก็ออกยากอีกเพราะว่ามันมันออกสาม สามตัวแล้วมันมันมันธรรมดาน้องแบนมันจะออก ทีละน้องทีละน้องสามตัวสามน้องตั้งตั้งแม่ก่อนออก ไล่กัน น้องนี้ออกน้องนี้ออกอันนี้มันออกมาพันกันเลย สองน้องสามน้องพันออกมาซ้ำน้องหัว โอ้ยออก หาตั้งโดนก็บ่ออก เลยตัดสินใจน่วงดึงน่วง ดึงน่วงน่วงไป ก็ไปออกให้ถ้าสั่นก็บ่ออกเลย อวัยวะนี่ น้อย ถือว่าน้อยเพราะว่ามันมันบ่ปกติ มันบ่ยอมเบ่ง ธรรมดาเนาะสิออกลูกมันบ่เขียวเอียงนี่เขียวเอียงเอ้ยมันบ่อยากเบ่งกันเลย ถือว่าเอ้า ประสบการณ์แต่ละคนแต่ละฟาร์มมันก็สิถูกแน่ทุกคนอยู่หรอกครับ แต่ตัดสินใจแต่มันโดนเกินไปบ่ต้องรอครับบ่ต้องรอ พี่น้อง แฟนแพะ ผู้เลี้ยงแพะร่วมกัน มือใหม่มือเก่าก็สิพอประสบรู้อยู่ติซุมือใหม่ก็คือว่าน่ะ ตัดสินใจล้วงอย่างเดียว บ่ใช้หลายมือหรอกแค่ สองนิ้ว นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเท่านั้น ดันเข้าไปจับขาดึงหัวออกมาเลย ออกง่ายๆดึงมาแล้วเมื่อลุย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 บ่จูบบ่นี่บ่เลยแต่ว่าเฮาคอยดึงอย่าดึงแฮง คอยดึงน่วงๆดึงน่วงๆดึงน่วงๆออกมาเลยสามตัว ซอยหมด แต่ว่าดึงนี่คือเรียบร้อย เพราะแม่มันบ่มีแฮงเวงแม่อายุหลาย ทั้งบ่สมบูรณ์ปานใด สาเหตุที่สมบูรณ์เพราะว่าเพราะว่าแม่ลูกมันตายในท้อง มันเลยมีอาการ อักเสบอิหยังไป อันนี้ก็ฉีดยาแก้อักเสบฉีดยาหยังเรียบร้อยแล้วว่า ทรงสิปกติแล้วแต่ว่าทรงยาง แข็งกว่าเก่าอยู่ตะกี้อ่อนอ่อนแรง ครับมื้อนี้ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ ให้พี่น้อง คอกแพะฟาร์มแพะมือใหม่มือเก่าเฮาเบิ่งเฮาฟังเนาะครับเนาะ โอกาสนี้ก็ ขอ สวัสดีพี่น้องเฮาทาง YouTube เลี้ยงแพะมือใหม่นำกันเด้อพี่น้องนะครับสวัสดี